วันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ เสด็จลงณพระตำหนักกองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อทรงร่วมจุดประทีปบูชา ตามประเพณียี่เป็งล้านนา และยังเป็นวันลอยกระทงตามประเพณีของไทย การนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ ทรงมีรับสั่งถึงปวงชนชาวไทย เป็นภาษาพื้นเมืองล้านนาความว่า ประเพณียี่เป็งเป็นประเพณีตั้งแต่สมัยป้ออุ้ยแม่อุ้ยของเฮา เป็นประเพณีตี้งดงามตี้ลูกหลานเฮาต้องช่วยกัน สืบสานไว้ การตามพางประตีป เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เฮาสามารถกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาเฮาและครอบครัวในวันยี่เป็งล้านนาเฮาจากสถานการณ์ที่มีโรคระบาดตอนนี้ ปี้น้องเฮาก็สามารถบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยการตามผางประตีปอยู่บ้าน อยู่กับครอบครัวเฮา ตามฮีตฮอยบ้านเฮาได้เป็นการช่วยกันลดความเสี่ยงจากโรคระบาดในตอนนี้ ความสุขที่ได้ทั้งกายและใจแต้ๆเจ้า ตามผางประตีปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษา ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีสุขเนอเจ้า ประเพณีบ้านเฮาตามฮีตฮอยบ่าเก่า เจ้นเก่าปู่ย่า สุขใจสุขีทำตามประเพณีอยู่ที่บ้านเฮา ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ